มาประเด็นแมนยูเลยพี่จอม
โอ
พี่บอ้บู
ยพี่อ่ะนั่ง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 
เดี๋ยวขยับที่ก่อนขยับที่ก่อน
เออ
นั่งนั่งนั่งมีพัดมี
มันจะ
ขยับที่ก่อน
อะไรไหม
มันทำไมมันอะไรเพราะซ้ำกรรมซัดมันทำไม
มี มัน
ก็อย่างที่นิน่าพูดอ่ะอาจจะต้องไปทำบุญแล้วว่าเพราะว่าฤดูกาลนี้เปิดมายังไม่ทันอะไรเลย
ครับพี่
สโมสรแปลกไหมไม่เคยเจอนะสโมสรแถลง3
เออ
ครั้งแล้ว
ใช่เพรส
เออ
3 ครั้งแล้วอ่ะ
มี
เออ
แล้วเพิ่งชนะไป2 นัดเองแถลงมากกว่าชนะอีก ตลกอ่ะเนี่ยแถลงทั้งเมสันเมาส์ทั้งเจดอนซานโช
เออ
อ่า
เออ
อืม
ลากยาวตั้งแต่เมื่อฤดูกาลที่แล้วเรื่องพี่โดอีกอะไรอีก
อ่า
เออ
ก็มันก็อาจจะเป็นเรื่องของจังหวะเรื่องของแบบ
อืม
เออ
เนี่ยมันเป็นช่วงเคราะห์ซ้ำกรรมซัด
อืม
บางทีช่วงชีวิตมันก็ต้องอาจจะเจออะไรแบบเนี้ย
อืม
อืมอืม
ก็ต้องปวดหัวกันไปแล้วฟอร์มการเล่น ก็ไม่ค่อยดีอีก
ไม่ดีด้วย
อืม
ก็ไม่ดีอีกใช้เงินไปเยอะอีกอะไรอีกผู้จัดการทีมก็เริ่มแบบ ถูกตั้งข้อสงสัยอีก
ครับ
อืม
ใช่ไหมว่าตกลงยังไงเนี่ยมันฤดูกาลที่2แล้ว ฤดูกาลที่แล้วก็ยังถือว่าภาพรวมก็ยังถือว่าโอเคในระดับหนึ่งประมาณฤดูกาลนี้แทนที่มันจะต่อยอดกลายเป็นว่ามันก็ยังสเปะสปะอยู่
ทิศทางเออ
อืมอืม
มันก็ยังกระท่อนกระแท่นอยู่มันยังก็
เห็นว่ามีทั้งแบบยัง support แล้วก็เริ่มมีไม่ support ก็มี
ก็
อ่า
ใช่ไหมพี่
เป็นปกติของแฟนแมนยู
เออ
ช่วงหลังๆช่วง10 ปีล่าสุดเนี่ยพอ
อ่า
ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย
เออ
ก็จะใจร้อน
อืม
เออ
เดี๋ยวเปลี่ยนโค้ชเดี๋ยวโค้ชได้เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ตอนนี้มันก็เริ่มมาก็มีปัญหาเรื่อง ผู้เล่นเรื่อง
อืม
ครับ
ภายนอกสนามอีก
อืม
ครับ
อย่างเงี้ย
พี่ผมขอถามคำถามหนึ่งตอนนี้ภายในปัญหาห้องแต่งตัวเนี่ยมีปัญหาไหม
อะไรนะ
ห้องแต่งตัวของแมนยูเนี่ยนักเตะแบบ
แบ่งก๊กไหม
ผมว่าห้องแต่งตัวไม่มีปัญหา
ไม่มีใช่ไหม
อ่า
อันนี้คือมันเป็นปัญหาเฉพาะแบบของแต่ละคนแต่ละ
บุคคล
อ่า
คนแต่ละคน ยกตัวอย่างเรื่องของซานโชอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมล่าสุดก่อนเรามาอัดคลิปเนี่ยเมื่อคืนเขาก็ออกข่าวมา เขาลบตอนแรกเนี่ยเขาลบโพสต์ก่อนใช่ไหมห
อ่านึกว่าจบแล้วนะลบ
อ่า
เออ
โพสต์
ลังจากที่โพสต์ลบโพสต์เหมือนพี่ป๋อเลยอ่ะ
ไม่ใช่ดิไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
พี่สิ
พี่ป๋อลบโพสต์อ่ะ
พี่ปอลูกเรียน
ฮะ
อัน
โรงเรียนเดียวกัน
เฮ้ยแต่พี่แต่เขามาขอโทษนะแต่ซานโชไม่มี
เออ อันนั้นน่ะเขาลบโพสต์แล้วเขาโอเคไม่ต้องละเออแต่ซานโช
เออ
ใช่ไหม
ลบโพสต์ไม่ได้เป็นไร
คือลบโพสต์แล้วก็เข้าใจว่าอ่ะอย่างน้อยๆเนี่ยอ่ะลบโพสต์แล้วก็เหมือนกับระดับหนึ่งแล้วอ่ะ
อ่าดีกัน
เออเบาแล้ว
เหมือน
แหละ
เบาแล้ว
สำนึกระดับหนึ่งอ่ะลบโพสต์ทิ้งแต่พอข่าวมาบอกเอ้ย
เออ
กูไม่ขอโทษเว้ย ก็คือแบบเอ้ยเหมือนกับว่าก็ยืนยันว่าไม่ผิด
ไม่สำนึก
อ่า
อ่ะก็ไม่ขอโทษ ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย มันก็อยู่กันไม่ได้
จบยาก
อารมณ์แบบพี่โดที่เขาไม่เคารพผมไงผมก็ไม่เคารพ
อืม
เออ
เขาแต่ไม่ขอโทษ
อืม
อ๋อ
นะแล้วก็ผมมองอย่างเจดอนซันโชเนี่ย
ครับ
นักเตะรุ่นใหม่
อืม
โตมาในยุคของโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อ่าเป็นอีก gen หนึ่งที่เขาจะรู้สึกว่า
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิดไม่ขอโทษอย่างนี้
อ่า
ไหมเกี่ยวไหม
ก็คือย้อนกลับไปสมัยก่อนเนี้ยสมัยที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคุมทีมเนี่ยตอนนั้นยัง
อืม
ครับ
ไม่มีโซเชียลเงี้ย
อืมอืม
นักฟุตบอลก็ไม่มีช่องทาง
จะมามีปากมีเสียง
มาระบายออกมาอะไรอย่างเงี้ยหรือต่อให้มีเขาอาจจะอยู่
อืม
ในการปกครองของผู้จัดการทีมใช่ไหม
อืม
อืม
แต่อย่างเงี้ยเด็กรุ่นใหม่ก็อย่างที่เราเห็นอะเด็กรุ่นใหม่พอมันเป็นยุคโซเชียลเงี้ย ความ อัตราจะสูงขึ้น
อ่า
อืม
ความก้าวร้าวจะสูงขึ้นแล้วก็
อ่า เพราะมีช่องทางตัวเองมี
ไม่สนใจอย่างเงี้ยมีช่องทางก็พูดไปซึ่ง
แฟนคลับ
เราก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของยุคสมัย
ครับ ครับ
อืม
แต่ถามว่า มันสมควรไหม
อืม
อืม
มันก็ไม่สมควรอยู่ดีอ่ะใช่ไหมก็คือถามผมผมก็ต้องเข้าข้าง
อืม
สโมสร
สโมสร
อืมอืม
ครับ อืม
ใช่ไหมก็แทนที่อย่างเคสของเจดอนซันโชอ่ะ ทีมเพิ่งแพ้อาร์เซนอลมานี่นะ
อ่า
เออ
บรรยากาศมันเริ่มแบบหดหู่แบบอีกแพ้ยังไงว่าแม่งเซ็งชิบหายเลย อยู่ดีๆไม่รู้เวลามาทำให้บรรยากาศมันแย่เข้าไปอีกเงี้ยมัน
อืม
เออเออ
ก็ส่งผลถึงบรรยากาศภายในทีมเงี้ยมันก็
อ่ะ
ครับ
ยิ่งไม่ดีเข้าไปใหญ่
อันนี้ถามพี่เพราะมันก็มีทีมซานโชที่บอกว่าอ้าวแล้วเทนฮากเริ่มทำไม
ใช่ไหม
อืม
ปกติเป็นผู้จัดการทีมก็ควรไปเตือนกันเองภายใน
อืม
ครับ
ก็ถูก
อันนี้พี่หนุ่มมองไง
อันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูกคือเทนฮากอะปากไว
อ่า
เราจะเห็นว่าเทนฮากอะไม่มีเขาเรียกว่าหักอย่างเดียวเลย
อืมอืม
ไม่มีงอเลยเออเออ
ไม่มีประนีประนอมเลยคือแบบปกครองด้วยแบบความแข็งแข็งอย่างเดียวเลยอะไม้
อืมอืม
ครับ
ใช้ไม้แข็งอย่างเดียวซึ่ง อย่างวันนั้นอะโอเคนักข่าวก็สงสัย
อืม
อ้าวเฮ้ยซานโชนัดที่แล้วยังลงอยู่เลย
อ่ะ
อยู่ดีๆชื่อสำรองหายไปไหน
อืม
อืม
มันก็แกล้งพูดก็ได้เอาก็ไปกินส้มตำปูปลาร้ามาอะไรอย่าง
เออ
ท้องเสียอะไรก็ว่าไป
เงี้ย ก็ว่ากันไปใช่ไหม
ผมว่าแบบเพิ่งแพ้อาร์เซนอลมาแล้วแบบหัวร้อนอะไรเงี้ยแบบ
เออ
ใช่ไหมก็ดันบอกว่าอ๋อซ้อมไม่ถึง
อืม
อืม
ระดับไม่ได้
โอ้ยหนักเลย
ไอเราเป็นนักเตะเราก็รู้สึกอ้าวเฮ้ยฉันก็ซ้อมของฉันอยู่อย่างเงี้ย
อืม
อืม
คือพูดง่ายว่ามันก็ทั้งคู่อ่ะจริงๆเทนฮากก็
อืมอืม
ควรจะเก็บไว้เป็นเรื่องภายในเหมือนกัน
ครับ
อืมอืม
มันเหมือนมันก็มาทำให้เอาจริงในมุมนักเตะเขาก็รู้สึกว่าเขาก็เสียหน้านะ
ใช่ไหม
อ่า
มาบอกฝีมือไม่ถึงซ้อมไม่ได้ไม่ดีโอ้โห
ใช่ เหมือนไฟในอย่านำออกเนาะประมาณแบบเรื่องแบบอะไรพวกนี้คุยกันในบ้านให้มันจบ
เออ แล้วมันเลยกลายเป็นตอนนี้มันร้อนระอุไปหมด
แต่พอเทนฮากพูดแล้วซานโชมาตอบโต้คนจะเข้าข้างเทนฮากไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นผู้จัดการทีมอย่างเดียวนะ
อืม
เพราะว่าสิ่งที่ซานโชแสดงออกมาตลอดตั้งแต่มาอยู่แมนยูอ่ะ
อืม
อ่ะ
มันก็ชัดเจนก็คืออ่ะมาพร้อมกับว่าอ่ะอยู่กับดอร์ทมุนด์ฟอร์มดีมา
อืม
ค่าตัวแพงค่าเหนื่อยมหาศาล
อืม
แล้วพอเล่นเนี่ย ค่าเหนื่อยเท่าโมซาร่านี่นะ แล้วดูผล
หมดสัญญา
350,000
งานมันดิ แล้วดูมันเล่นดิมันแปะอย่างเดียวเลยอ่ะ มันแปะอย่างมันไม่มีกระชากลากเลื้อยเข้าไปยิงอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะปลอบอยาก จะปลอบใจพี่แต่ว่าก็ไม่รู้จะปลอบยังไง
ใช่ไหมก็คือสมมติเป็นเราเงี้ยโอ้โหก็มึงอย่างพอลง
เออ
เออเออเข้าใจ
ปุ๊บเนี่ย
อืม
ก็เล่นดีบ้างไม่เล่นดีบ้างเล่นแย่บ้างเล่นดีบ้างสลับกันไปไม่มีมาตรฐานอะไรเลยอย่างเงี้ย
เออ เออเฮ้ยแต่ว่าสายบุนเดสลีกาเขาเมาส์กันบอกเขาว่ามีปัญหาเรื่องวินัยเหมือนกันนะซานโชจริงไหมพี่
อ๋อเหรอ
อันนี้เราก็ไม่รู้ไงแต่ว่า
อืม
ทำไมไม่พูดก่อนนะ
อ่า
เออ
ใช่ไหมทำไมไม่บอกก่อนนะทำไมเวลาคนแย่เนี่ยแล้วมันก็จะต้อง
อืม
เออเออ
อ่า
ซ้ำมีแต่เรื่องมีแต่เรื่อง
เออก็คุยกันก่อน
ไอ้เรื่องมาซ้อมสายเรื่องอย่างงู้นอย่างเงี้ยทำไมไม่บอกก่อนเนี่ยทีเนี้ยมาเต็มเลยเพราะตั้งแต่ดอร์ทมุนด์
อืม
มีมาตั้งแต่แมนซิตี้เลยคือเขาเป็นเยาวชนของแมนซิตี้อย่างเงี้ย
อ่า ว่ามาสายเออสายมาสาย
อะไรเงี้ยบอกเคยโดนเปลี่ยนออกแล้วแสดงอาการไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยอ้าว
อืม
มันกลายเป็นเหมือนรอทับเลย
อืมอืมอืม
ใช่ไหม
ก็ วุ่นวายแต่เขาก็บอกว่ามันก็เป็นอาถรรพ์นะไอ้ฝั่งขวานี่มันมีอาถรรพ์
อืม
มันยัง
กรีนวูดก่อนหน้านี้
ไม่จบแค่ซานโช
ซานโชเอ้ามันมานี่อันโทนี่
ไอ้ตัวนี้
จริงๆเรื่องซานโชเนี่ยควรจะดิวมันเป็นปัญหาที่แก้ง่ายที่สุดแล้วนะในบรรดาทุก
อันโตนี่อีก อ่า
แค่คุยแค่
ปัญหาที่แมนยูเจอตอนนี้
อืม
เคลียร์
อืม
เพราะว่ามาเจอปัญหาอันโตนี่นี่คือ
อืม
อันโทนี่ก็คือปัญหาคล้ายๆกรีนวูดไหมก็คือปัญหาเรื่องของผู้หญิง
คล้ายๆกันแต่ว่าของกรีนวูดเนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปตอนที่แฟนเขาเอาคลิปมาออกอ่ะ
อ่า เออ
อันนั้นมันชัดเจนเลย
มีหลักฐาน
มีเสียง
เสียง
เออ
เออ
มีเสียงมีแบบหน้าตาบอบช้ำบวมอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไอ้นั่นก็คลาสสิกจริงนะแล้วก็กลับไปคุยไปคบกันอีกนะ
ใช่ไหม เออ
งงมากเลย
เขารักกันแล้วตอนนี้
เออ
ทุกคนที่คุยเรื่องนี้อยู่ตอนนี้กินอาหารสุนัขเลยอร่อยเลย
อะไรอ่ะ
พี่หนุ่มกรรชัยอะ
เอาแบ บสายพันธุ์ไหนดีขนสวย
เออ
เออ
อะไรอย่างนี้
แต่ว่าโทนี่ยังไม่มีหลักฐานออกมาใช่ไหม
ใช่แต่ของอันโตนี่ก็มีแค่ข้อกล่าว
อืม
แชทแล้วก็แช
หา
เออ
ทที่อันโทนี่พูดใช่ไหม
ใช่ไหมแล้วก็เป็นแล้วก็ฝ่ายหญิงก็ไปแจ้งที่บราซิลด้วย
อืม
อ่า
ใช่ไหมมันก็เลยยังดูแบบยังไม่ได้รุนแรงมากแล้วก็มี
อ่า
หลังจากที่แฟนอดีตแฟนเขามาแฉใช่ไหมก็จะมีผู้หญิงสองคน
ครับ
มาแฉเพิ่มปรากฏมีผู้หญิงคนหนึ่งกลับลำ
อืม อืม
อันนี้ฮา
เออ
อืมอืมอืม
อันนี้กลับลำบอกว่าอ๋อไม่ใช่อะไรหรอกก็โดนพูดตรงโดนฟันแล้วทิ้ง
เออ อ๋
อืม
ก็เลยโกรธแค้น
โกรธแค้น
อ
แล้วก็ไปแฉต่อไอ้ผู้หญิงต้นเรื่องเนี่ย
อ่า
เออ
จะทำลายอาชีพของ
อืม
โอ
อันโตนี่
อืม
้
เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แค้นแค้น
ทางแมนยูเขาก็ตอนเนี้ยเขาเรียกอะไรแมนยูเขา sensitive ไง
อืม
ก็เหมือนเคสของกรีนวูดอะถ้ามีปัญหาเรื่องความรุนแรง
ไม่ได้เลย ภาพลักษณ์นะพี่นะ
ก็ต้อง
ไม่หรอกเพราะว่า
พักไว้ก่อน
อืม
ดันโดนบรรดาองค์กรสิทธิสตรีองค์กร
อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
อื่นๆเนี่ยเขาเพ่งเล็งมาตั้งแต่กรีนวูดไงแล้วพอมาเจออันโตนี่ซ้ำถ้าสโมสรนี่
อืม อืม ใช่
ไม่ได้นะ
ทำเป็นอย่างอื่นก็โดนอีก
อืม อืม
เนี่ยอาจารย์โกยเพราะฉะนั้นไม่ได้นะแล้วถ้าเรื่องผู้หญิงนะคือเรา
อืม
ไม่มีไม่มีผมเป็นคนดี
ไม่ได้นะหลุดมาอย่างเงี้ย
อันโตนี่จะเคลียร์ได้ไหมพี่
โหเหนื่อย
ผมว่าน่าจะเคลียร์ได้
ไม่ได้ไหม
ต้องไป
น่าจะเคลียร์ได้
อะไรนะเกทาเฟ่
คือตอนนี้ข่าวอันโตนี่มาปุ๊บอันนี้ก็โดนอีกทั้งที่ความจริงมันก็ยังไม่ได้พิสูจน์
อืม
ชัดขนาดนั้น
100% อย่างนี้ใช่ไหม
เขาก็โดนแยกเลยใช่ไหม
ก็โดนแยกไปก่อนแต่ว่า คือยังไงอ่ะคือใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งไปฟันว่าอันโตนี่มันผิดเขาอาจจะบริสุทธิ์จริงๆก็ได้
อืม อืม ผิด